สวัสดีครับ ผมกล้วยทอดจัดไปนะวันนี้ เรามาคุยกันวันนี้ที่ต้องเสนอหน้า รู้สึกบางที คลิปเดียวกับ TikTok Facebook อะไรมัน อะไรนะ YouTube มัน ไม่ผ่านกฎเกณฑ์อะไรของเขาไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ ต้องเสนอหน้าเข้ามาด้วยอันเนี้ยมีอยู่แล้วเนี่ย ผมเขียนมาเดี๋ยว ผมให้ดูอีกทีแล้วกันว่ามันชัดๆนะ วันนี้ให้ได้แบบเอางี้ได้ไหม วันที่แล้วใครถูกก็ไปทำบุญกันใส่บาตรทำบุญ หรือท่านใดจะไปใส่ตู้บริจาคไปวัด ไป ทำสังฆทานทำอะไร หลังจากที่ท่านจดแล้วก็ จดอธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยเพิ่มไปอีกนิดได้ไหม ก็ อธิษฐานหน่อย เอาเนี่ยเลขที่กล้วยทอด Facebook กล้วยทอดจัดไปเนี่ยงวดวันที่1 กรกฎาคม 2566 ขอให้ออก 095 ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอะไรเนี่ยก็ ผมว่ามันก็ไม่เสียหายนะเรื่องนี้ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่บางทีผมอาจจะ บุญไม่พอ มันไม่เต็มมาง่ายๆเราก็อยากให้ออก 095 ในงวดวันที่1 กรกฎาคม 2566 นะครับแล้วเดี๋ยวผม ให้ดูอีกทีว่ามันมีตัวกันด้วยไหมอะไรท่านก็ไปเลือกตัดเลือกดูกันเอาเองกันแล้วกันนะครับ ก็ ใครที่ถูกก็ นะสร้างบุญสร้างกุศลนิดนึงศาสนาเราจะได้ เจริญเจริญขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมตัดต่อไม่เป็นผมว่าผม ไม่ต้องตัดต่อดีกว่าคือคลิปเดียวจบเลยเดี๋ยวผม มาเช็คด้านหลังให้ดูอีกทีนะแป๊บหนึ่งนะ เอาละครับมาเรามาดูเลขกันดีกว่า หวยวันที่1 กรกฎาคม 2566 นะครับ มันออกไปข้างบน872ตัวเดิม แล้วก็ออก30เกือบตัวเดิม นะครับ มาดูกันนะครับสำหรับใครที่ถูก นะครับตัดไปแล้วถูก30งวดที่แล้วก็ ไปทำบุญกันอธิษฐานตั้งจิตเรียบร้อยใส่บาตร ทำบุญใส่ตู้ทำสังฆทานหรือไปที่วัด ก็ ช่วยผมหน่อยแล้วกัน เพิ่มบุญเพิ่มวาสนากัน ก็อธิษฐานนิดนึง งวดที่1เดือน7ปี2566นะครับอธิษฐานขอให้ออก อะไรนะ Facebook กล้วยทอดจัดไป ขอให้ออก095ด้วยเถิดอะไรตามนี้ครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันหน่อยหนึ่งก็ไม่เชื่อ ก็ไม่ลบหลู่ครับ ก็ เลขที่เห็นก็ตามนี้แหละครับ95 97 55ตัวกันแล้วก็ หลักร้อยก็ได้0นะครับ หลักสิบก็ได้9แล้วก็ หลักหน่วยก็ได้5ก็ รวมกันก็095ครับตัวกันก็97 55ลองเอาไปเทียบดูครับไงก็ สวัสดีครับ ทุกท่านทุกนายขอให้โชคดีครับ